ที่ดินนะครับ พอมาถึงที่ดินแล้วนะครับ มันจะห่างจาก นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน มิตรภาพแล้วนะครับ ตรงข้ามกับ Lotus ใหญ่ นะครับ อยู่ข้างหลัง SME Bank นะครับ เข้ามาในหมู่บ้านทาราลินนะครับ เข้ามา แล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ ที่ดินไม่ได้ต่ำกว่าถนน เท่าไหร่นะครับ สภาพที่ดิน นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้หน้ากว้าง 87 เมตรโดยประมาณ นะครับ มี 7 ไร่ 3 งานนะครับ แล้วอีก 10 ไร่ 2 งานนะครับ จะมีถนนสาธารณะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ เดินเข้าไปอีกประมาณ 80 เมตร นะครับ 80 เมตร อันนี้เป็นถนนนะครับ รถสวนกันได้นะครับ ถ้าทำดีๆนะครับ สวนกันได้ นี่ครับ เดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามา มาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่ง นะครับ แปลงนี้ก็จะมี 7 ไร่นะครับ แล้วก็ตรงที่เป็น ดงกล้วยครับ ตรงนั้นนะครับ อีก 3 ไร่นะครับ ตรงนี้ 7 ไร่นะครับลึกเข้าไป นะครับ ส่วนของถนนสาธารณะนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ ที่ดินโดยประมาณจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะมีถนน ตรงนี้นะครับ ถนนสาธารณะตรงนี้นะครับ ที่แบ่ง อันนี้ ตรงนี้ 7 ไร่ 7 ไร่กับอีก 3 งานนะครับ ตรงนี้ 7 ไร่ กับอีก 24.5 วา แล้วก็ถัดไปตรงนั้นข้างหลังนะครับ ข้างหลังบ้าน นะครับ อีก 3 ไร่ 2 งาน 50 วา นะครับ แบ่งขายได้นะครับ ที่ดินจำนวน 18 ไร่ 1 งานกับอีก 74.5 ตารางวานะครับ อยู่ตรงข้ามกับ Lotus นะครับ Lotus ห่างจากมิตรภาพประมาณ 200 เมตร ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ซอยนี้นะครับ หมู่บ้านทาราลิน นะครับ หมู่บ้านทาราลิน